สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ เมื่อนี้มินกับมาติดตามนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนาของเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชม เข้ากับไปเบิ่งเลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดนะคะ ของเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชมว่า ของ เลขเซียนใหม่เพิ่นจะได้ตัวใดงวดที่แล้วก็ บ่เข้านะคะท่านผู้ชมหลุดไปงวดนี้เฮาก็มารับชมนะคะ ตัวเลขน้ำเพิ่นนะคะว่างวดนี้ จะได้เลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดตัวนี้นะคะท่านผู้ชมเขาก็ฝากเป็นแนวทางนะคะ สูตรคำนวณหวยกับมีเขาไม่หลุดนะคะท่านผู้ชม ไปติดตามนะคะ เลขเซียนนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะพ่อเมืองเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชม
6/65 เอามาขั้นตอน
เดี๋ยวรอเซียนมันคำนวณก่อนนะคะ
คำนวณก่อน ว่ามันจะมาตัวใด2
ตอนนี้ก็อยากสว่างในจักหน่อยนะคะ เขามาอยู่ในบ้าน
9 9 0ขออนุญาต มันก่อนท่านขออนุญาตกันดู ต่อเลยนะคะต่อเลยจ้ะจ้ะ
ต่อนะคะท่านผู้ชมค่ะ
สมาเลขเซียนเอาแต่เพิ่นจะทำสูตรให้เบิ่งก่อนนะคะ สูตร1กับสูตร2เพิ่นนะคะท่านผู้ชม ก็รอไปก่อน เพราะหันเลขเซียนกับหลุดนะคะท่านผู้ชมเท่ากับรอตอนต่อไปเนาะเพราะว่าเขาก็เอาไปใส่เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
ใส่เป็นแนวทาง
ค่ะ เอาไปคัดกรองซะก่อน
ไปวิเคราะห์ดูนะคะ
ตัวเลขน่าจะมานะคะ เกิดผู้ใดบ่ชื่นชอบเขาก็จับเอาก็ได้นะคะท่านผู้ชมจับตีเซียนเป็นในตารางก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะมันเป็นเลขวินกันว่าได้เนาะ
แต่ว่างวดก่อนลงเพิ่นน่ะเข่านะในสูตรแต่ว่าเพิ่นจับบ่เข่านะคะท่านผู้
เขา
แม่นบ่
ชมค่ะ
บ่ได้เอาโอ้ยสมุดอยู่บ้านบ่ได้เอาสมุดมานำ
บ่ได้เอาอันเก่ามาเนาะไปดูย้อนหลังได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเขาเรียกนาฮอดก่อนเขาซีมันบ่
เขา
งวดเก่า
แต่ว่าเลขไอ้นี่ก็เขาอยู่แล้วเขาจะบ่เขาซื้อ
94
ค่ะ
จ้ะ ถ้าว่ามักได้อันนี้ก็ผู้ชมก็
เดี๋ยว เวลาจะเฮ็ดอยู่นี่แล้วจะก็จังมาเขียนวันที่27แล้วก็เอาเลยเนาะแม่เนาะต่อเลยเนาะ มันจังแบบว่าอยู่หน้าเดียวกันแล้วก็เขียนแบบตัวใหญ่ลงมานี่เลยเอาโอเคจบบอกก็บอกให้กันฟัง
เอาเลยเนาะ
แต่ว่า 27 แล้วก็เขียนแล้วเอา
เอาโหลดเนาะ เอา
แต่
หวยลาวนำแน่
แล้วเขียน
ว่าบอกถึงว่าอัน
เขียนกับว่าหวยลาว
หวยแล้วบ่เขียนเท่านี้ก็พอแล้วเฮาตอนเอาเลยโหลด
แม่นอยู่
เอาโอเค
เออ
โอเคอ่ะ
ไม่มีบท
บ่มีบทนะคะท่านผู้ชมคะก็จะมีเสียงโศกันคุยกันแน่กับขอโทษขออภัยนะคะ อันมีคำบ่เพราะแน่กับขอโทษนะคะท่านผู้ชมคะอาจจะใส่ซับบ้านๆอยู่นะคะ
ตัวเก่าก็เอาหลุดเนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ กับวิเคราะห์ก่อนจะลงทุนนะคะท่านผู้ชมคะ มาดูเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันนะคะสนุกสนานก็ได้เด้อ ให้แตกสามตัวด้วยเสี้ยนเลย ดังๆไปเลย
เลขเซียนนะคะท่านผู้ชมเขากะ จับผูกมานะคะได้
เลขมันจะมา คำนวณดูแล้วเลขมันจะมา1 2 3 2 4 2 4 9 1 9 4 0 0 2 9 2เลขสามตัวก็มี4 3 2 3 1 2บ่จับหลายจับแค่นี้ละ
เซียนวงกลมตัวเด่นนี่เพิ่นเนี่ย
ตัวเด่นบ่
แต่ เพราะว่าบางเที่ยเฮาก็เจาะบางเที่ยคนหน่อยเนาะ
ทุนหน่อย
ค่ะ
บางทุนหน่อยเฮาก็อยากเจาะอยากหยังประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเฮาก็
ทุนหน่อย
มาเบิ่งเลขเซียนเลขวิ่งเลขรูดเพิ่นจะได้ตัวใดนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาคุณมีแต่สองเนี่ยบัด
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อ้าวมันจะบ่ได้วิ่งใช่ป่ะมัน
แนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะงวดวันที่27นะคะ
วิ่งสอง
ตรงกับวันจันทร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ หวยลาวพัฒนาก็ออกถูกวันจันทร์อังคารพุธนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้วิ่ง2ลูก4เด้อ
ที่สองที่เก้าสามสอง
เลขวินของเซียนเพิ่นนะคะท่านผู้ชม
เลขวิน
ใส่เขาเบิ่งเลขวินกัน นี่นะคะเลขวินของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมก็มี สุดตรงก็ได้เนาะ 2232 4950นะคะ1940ผู้ใดว่าชอบที่เซียนเพิ่นจับ
สูตรตรง
อันนี้เพิ่นคิดเป็นสูตรตรงไปเลยนะคะอันนี้ตรงๆไปพิจารณาไปคัดกรองมานะคะท่านผู้ชมมาตัวเลขน่าจะมานะคะ อันนี้สูตรพอเพิ่นจับคู่มาแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะได้12นะคะ32 42 49นะคะ19กับ40นะคะท่านผู้ชมแล้วก็02 92วิ่งรูด2กับ4นะคะ เลข3ตัวเด่นสุดๆก็คือ312กับ423นะคะท่านผู้ชมเขาก็ ลองจับเบิ่งก่อน
กะจับเอาก็ได้ถ้าบ่มักตรงที่แอดจับ มันสิมี22 32 19 40อันนี้มันสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งนะคะ อันนี้สูตรสองสิมี49 50 32 62อันนี้สูตรสอง แต่ว่ากะ แอดก็จับมาได้12 32 42 49 19 40 02 92 สามตัวสามตัวได้4 3 2 3 1 2วิ่งสอง รูดสี่ เน้น42 49 32ถ้าผู้ใดบ่มัก กับแอดจับกะจับเอา เพราะว่ามันสิมีหลักให้จับอยู่มันสิมี อันนี้คือเฮ็ดให้จับเอามันสิมีหลักสอง หลักหนึ่ง หลักสาม นี่หลักสองหลักหนึ่งหลักสาม หลักสี่ หลักเก้า หลักศูนย์ มันจะมีแค่หกตัว ท่านผู้ชมจับเบิ้งเอาก็ได้บางคนก็4 3ก็ได้2 1หรือ1 0หรือหยังก็ได้
เลขวินเนาะ6 ตัว
จับเอา เลขวินหกตัว
นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่เลขวินของเซียนเพิ่นก็มี
แม่นอันนี้คือเฮ็ดอันนี้คือ
ค่ะ
ครั้งแรกนะครั้งแรกที่เฮ็ดเลขวินว่าให้จับเอามันจะมีแค่หกตัว
ค่ะค่ะ ค่ะ
จ้า
นี่คือเลขวินนะคะท่านผู้ชม
แม่น เลขวิน
แม่น ก็คือตัวเลขเพิ่นก็สิเพิ่นเอาตัวเลขที่หน่อยลงมาอีก
แม่นหน่อยหน่อยลงมาอีกย่อย่นลงมาอีก
ย่อย่นลงมาอีก ว่าตัวเลขงวดนี้นะคะ จะมาภายในหกตัวนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะบอกถึงว่าเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชม กับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เซียนเซียนนะเด้อท่านผู้ชมค่ะ ฝากช่องน้ำนะเด้อ ก็มีช่องเร่พารวย Channel นะคะ มาเราก็บอกกันแป๊บนึง
ช่วย
รูปภาพ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของเซียนใหม่เพิ่นนะคะท่านผู้ชม ก็ฝากเป็นแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่27นะคะท่านผู้ชมเขาก็แคปหน้าจอไว้เด้อนะคะ เซียนเพิ่นให้เลขวิ่งนะคะวิ่ง2รูด4นะคะท่านผู้ชมตัวเจาะเพิ่นมี42 49กับ32นะคะ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เด้อนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เด้อนะคะท่านผู้ชม เป็นแนวทางของ หวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะท่านผู้ชม ทิ้งท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมเข้ามารับชมนะคะมีโชคมีลาภสุขุสุขคนนะคะเงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำกันเก่านะท่านผู้ชมค่ะ มีความสุขความเจริญแล้วก็ขอร่ำร่ำรวยๆปังๆตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ